วันนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของการทำบุญหรือการให้ทานนี้ให้ละเอียดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสำเร็จด้วยการให้ทาน หรือการรักษาศีลหรือสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทั้งการให้ทาน ทั้งการรักษาศีล ทั้งการเจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นการทำความดี เวลาที่เราให้ทานหรือเราให้สิ่งของให้เงินทอง ให้ทรัพย์สินหรือให้เครื่องอุปโภคบริโภค เป็นเจตนาดีมีความคิดที่ดีที่ได้ให้ทานเขา ไม่ว่าเราเองจะให้แก่ใครก็ตามคนยากจน หรือแม้แต่พระภิกษุสงฆ์เราก็ให้ หรือแม้แต่ให้ไปเพื่อสาธารณประโยชน์ แบบนี้ก็เป็นการให้ทานทั้งสิ้น ซึ่งจริงๆแล้วการให้แบบนี้มันเป็นการที่ชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมอง ก็คือการกระทำที่เราสละหรือเราให้หรือเราจาคะเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เป็นเครื่องชำระล้างจิตใจเนี่ยให้บริสุทธิ์ สภาวะเนี่ยแหละจึงเรียกว่าบุญ เพราะว่าการกระทำบุญที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก็จะเป็นบุญกิริยาวัตถุ3ก็คือทานศีลและก็ภาวนาในเรื่องของการให้ทานเนี่ยเราสามารถที่จะให้ทั้งคนทั้งสัตว์เดรัจฉาน หรือคนทุศีลคนมีศีลหรือแม้แต่ผู้ที่ปราศจากกามหรือท่านที่เป็นอริยะก็เป็นการทำบุญด้วยการให้เช่นเดียวกันก็เป็นทาน ส่วนประเภทที่2ก็คือศีลการรักษาศีลก็เป็นการทำบุญ เป็นการประพฤติงดเว้นจากภัยเวรทั้งหลาย อย่างเช่นเรารักษาศีล5ก็เป็นการงดเว้นภัยเวร5ประการ อย่างเช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต งดเว้นจากการลักขโมย งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มสุรา และเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้ก็คือเป็นการงดเว้นจากภัยเวร5ประการ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม การพูดโกหก หรือการดื่มน้ำเมาเนี่ยเป็นเครื่องก่อให้เกิดภัยก่อให้เกิดเวร เป็นบาปเป็นอกุศล เป็นทุจริต เพราะฉะนั้นความที่เราเองตั้งใจงดเว้นเนี่ยจึงเรียกว่าการทำบุญด้วยการรักษาศีล คือตั้งใจงดเว้นภัยเวรเนี่ย5ประการ คนที่ตั้งใจงดเว้นภัยเวร5ประการเนี่ยจะไม่กลัวตาย ส่วนประการที่3ก็คือภาวนา คือการอบรมจิตใจเนี่ยให้สงบให้ได้สมาธิให้จิตตั้งมั่น คือเป็นสมาธิเป็นสมถะเพื่อที่จะทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งที่เรียกว่าวิปัสสนาการที่ทำสมาธิทำจิตให้เป็นอารมณ์เดียว เป็นเอกคตาแล้วก็เกิดปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง อันนี้เรียกว่าทำบุญด้วยการภาวนา หรือเรียกว่าเจริญภาวนา คือทำให้มากขึ้นทำให้เป็นขึ้นทำจิตใจเนี่ยมันปราศจากกิเลสทั้งหลาย การกระทำบุญกิริยาวัตถุทั้ง3เนี่ยคือทานศีลและภาวนา จึงเป็นวัตถุคือเป็นที่ตั้งของการทำบุญ เป็นที่ตั้งของการที่ชำระล้างจิตใจเนี่ยให้สะอาด เป็นเครื่องซักฟอกล้างจิตใจที่มันเศร้าหมองเนี่ยให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ อย่างเช่นการที่เราให้ทานเนี่ยให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่ประทีปหรือเครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจเนี่ยให้ปราศจากโลภะคือความโลภอยากได้ของคนอื่นเป็นเครื่องละมัจฉริยะคือละความตระหนี่ที่เหนียวแน่นส่วนในเรื่องของการที่เราเองรักษาศีลเนี่ยมันเป็นเครื่องชำระโทสะคือความโกรธส่วนภาวนาเนี่ยเป็นเครื่องชำระในเรื่องของความหลงในเรื่องของความไม่รู้ตามเป็นจริงการที่เราเองมีทั้งทานมีทั้งศีลมีทั้งภาวนาเนี่ยก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ละราคะโทสะโมหะได้เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการที่เราเองทำทานหรือรักษาศีลหรือเจริญภาวนาเป็นเครื่องชำระอกุศลมูลคือชำระราคะชำระโทสะโมหะหรือความโลภความโกรธความหลงที่เป็นกิเลสเป็นเครื่องทำจิตใจเนี่ยให้เศร้าหมองไม่บริสุทธิ์ก็เหมือนกับสิ่งที่มันไม่สะอาดมันมาถูกกายเราก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่สะอาดไปด้วยทองที่มีสิ่งที่ไม่สะอาดติดอยู่ก็จะไม่ปรากฏเนื้อทองที่บริสุทธิ์เพชรพลอยที่ยังไม่ได้เจียระไนยังมีเครื่องห่อหุ้มอยู่ก็ทำให้เพชรพลอยนั้นมันไม่บริสุทธิ์แจ่มจรัสจิตใจเราก็เหมือนกันเพราะโดยธรรมชาติแล้วจิตใจเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ประภัสสรคือผุดผ่องผ่องใสแต่ว่ามีกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองมาห่อหุ้มจิตใจกิเลสก็คือกองโลภะโทสะโมหะกองโลภโกรธหลงเป็นตัวอกุศลมูลทำให้จิตใจเนี่ยไม่บริสุทธิ์เป็นจิตใจที่เศร้าหมองไม่ผ่องใสไม่แจ่มจรัสไม่ผุดผ่องเพราะฉะนั้นการที่ทำบุญจึงมุ่งที่จะชำระล้างไอ้เครื่องเศร้าหมองคือชำระกิเลสเนี่ยให้ออกไปจากจิตใจเพื่อให้จิตใจนี่มันผ่องใสเหมือนกับการเจียระไนเพชรพลอยเอาเครื่องห่อหุ้มออกเพชรพลอยนี่มันก็จะผุดผ่องแจ่มจรัสก็สวยงามหรือเหมือนกับการที่เอาเครื่องห่อหุ้มออกจากทองเนื้อทองที่บริสุทธิ์ก็จะปรากฏเพราะฉะนั้นการทำบุญที่เราทำบุญอยู่เนี่ยการที่เราพยายามปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาก็เพื่อชำระล้างจิตใจเนี่ยให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสการกระทำแบบนี้เป็นบุญที่เราลงมือกระทำเป็นส่วนเหตุที่เราปฏิบัติในทานด้วยการให้เราปฏิบัติในศีลด้วยการสำรวมกายวาจาปฏิบัติภาวนาด้วยการสำรวมใจเนี่ยเป็นส่วนเหตุที่เป็นการกระทำลงมือทำส่วนบุญที่เป็นผลที่เราชอบเรียกกันว่าผลบุญส่วนบุญที่เป็นส่วนของผลก็คือความสุขเป็นความสุขที่เราได้ชำระล้างจิตใจเนี่ยให้มันสะอาดพระพุทธองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายอย่ากลัวต่อคำว่าบุญเลยคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุขผลจากการที่ลงมือสร้างเหตุปัจจัยด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็จะเป็นความสุขซึ่งบุญส่วนผลเนี่ยถ้า พิจารณาดูที่จิตใจของเราเองถ้าได้สร้างเหตุปัจจัยคือได้สร้างบุญที่เป็นส่วนเหตุไปแล้วเช่นให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ย่อมจะมองเห็นว่าเมื่อเราสร้างบุญด้วยส่วนเหตุคือลงมือให้ทานรักษาศีลและภาวนาไอตัวกิเลสความเศร้าหมองคือกองความโลภความโกรธความหลงเนี่ยหรือกองราคะโทสะโมหะมันก็จะหายไปจากจิตใจจิตใจเนี่ยก็สะอาดบริสุทธิ์ได้และเมื่อจิตใจเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์จิตใจก็จะได้ความบริสุทธิ์นั้นได้ดื่มด่ำความบริสุทธิ์ก็เลยเป็นจิตใจที่อิ่มเอิบไปด้วยความบริสุทธิ์จิตใจนี้ก็เลยมีความสุขคือมีความสบายกายมีความสบายใจใจเนี่ยมันชำระกิเลสออกไปกายเนี่ยมันก็สบายไปด้วยเพราะฉะนั้นการทำบุญทุกครั้งมันก็เลยเกิดผลที่เป็นความสุขไอ้ตัวความสุขเนี่ยมันเกิดจากความบริสุทธิ์จากการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องมันก็เลยเหมือนเป็นบุญส่วนผลกับบุญส่วนเหตุที่เราลงมือกระทำด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็เลยได้ผลมาเป็นความสุขเหมือนกับร่างกายของเราถ้าร่างกายของเราสกปรกเต็มไปด้วยเหงื่อเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสโครกเป็นร่างกายที่มันเศร้าหมองเราก็จะมีความทุกข์เรารู้สึกอึดอัดจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนก็รู้สึกอึดอัดในความเป็นตัวเองมันอึดอัดในความสกปรกที่มันติดตัวติดร่างกายแต่เมื่อเราไปชำระร่างกายเราไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็สะอาดจากสิ่งสกปรกทั้งหลายก็ย่อมจะมีความรู้สึกสดชื่นกายนี้ก็เบารู้สึกสบายฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อจิตใจเนี่ยชำระจากสิ่งที่เศร้าหมองคือความโลภความโกรธหรือราคะโทสะโมหะแล้วก็ย่อมจะรู้สึกว่ามีความสุขมีความสดชื่นช่วงที่เราอาบน้ำเนี่ยมันเป็นการสร้างเหตุไอ้ความสุขสดชื่นหลังจากอาบน้ำที่ได้จากความสะอาดของร่างกายที่ได้อาบน้ำอันนี้ก็เป็นส่วนผลก็เหมือนกันที่เราลงมือให้ทานรักษาศีลภาวนาผลที่ตามมาก็คือความสุขเพราะฉะนั้นการกระทำบุญทางใจเนี่ยคือการให้ทานรักษาศีลและการเจริญภาวนาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเป็นเหตุปัจจัยทำให้จิตใจเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ได้ความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์นั้นนี่คือหลักในการทำบุญนะในทางพระพุทธศาสนาก็เพื่อที่จะชำระล้างความโลภความโกรธความหลงหรือราคะโทสะโมหะนั่นเองไม่ได้ทำบุญเพื่อที่จะหวังผล